ยกตัวอย่างอย่างเช่นงานส่วนของโครงสร้างเนี่ยถ้ามันผิดแล้วมันแก้ไขยาก สิ่งที่ดีที่สุดก็คือป้องกันไม่ให้มันเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนในเรื่องของระบบที่สำคัญ เพราะมันมีผลกับโครงการนั้นๆ สิ่งที่เขาบกพร่องในเรื่องของจุดอ่อนหรือความเสี่ยงตรงนั้นคืออะไรบ้าง หาสาเหตุ แล้วก็แนวทางป้องกันแก้ไข ก็พูดถึงโครงการที่ตรวจสอบสมัยนั้นเราจะตรวจสอบตามแนวทางของสตง.ก็คือสำนักการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งโดยทั่วไปเขาก็จะตรวจสอบทางด้านของความถูกต้องครบถ้วนตามแบบรูปรายการและก็สัญญา การดำเนินการในการก่อสร้างโครงการก็ยังมีจุดบกพร่องนะครับ ได้ทำการปรับปรุงแก้ไขหลังจากที่เราตรวจสอบพบแล้ว เขาก็จะมีการแก้ไข ก็ถามว่าทุกโครงการที่เราได้ทำมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ช่วยองค์กรเพื่อลดความสูญเสียนะครับ ในส่วนที่เราต้องมากำกับดูแลในการบริหารก็คือเป็นระดับหัวหน้างานนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะต้องเป็นหัวหน้าทีมในการนำทีมไปตรวจสอบ บริบทในการตรวจสอบก็จะเปลี่ยนไปก็คือในด้านของการให้ความเชื่อมั่นและก็การให้คำปรึกษา ก็คือนอกจากสอบทานการปฏิบัติงานของผู้คุมงานของคณะกรรมการตรวจการจ้างรวมไปถึงเราก็จะมีการให้คำแนะนำนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราไปเป็นอาจารย์ช่วยสอนแนะนำเพื่อให้เขาลด หรือป้องกันหรือกำกับดูแลให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ช่วยให้กวพ.ได้ลดความเสี่ยงและก็ลดความเสียหาย อันนั้นก็เป็นส่วนที่ได้ทำและก็มีความประทับใจและก็พึงพอใจในส่วนที่ได้ทำไว้นะครับ นอกจากนี้แล้วก็จะมีบางโครงการที่อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนจากการทำงานของการออกแบบนะครับ อันนี้ก็จะมีส่วนที่เราได้ตรวจพบแก้ไขเพื่อลดความเสียหายตรงนั้นได้ อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ภาคภูมิใจในสิ่งที่ได้ช่วยองค์กรนะครับ เพื่อให้กวพ.เรา ดำเนินการได้ถูกต้องและก็ลดความเสียหายครับผมต้องใช้บูรณาการทางด้านความรู้ทางด้านวิชาชีพนะครับ เนื่องจากว่า ระบบประปาเราเนี่ยมีองค์ความรู้ที่ต้องมาใช้หลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมไฟฟ้า รวมไปถึงทางด้าน วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมสุขาภิบาลนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องมาเรียนรู้พัฒนาและก็ปฏิบัติงานให้เป็นไปตามแนวทางและมาตรฐานของงานตรวจสอบ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือวิชาชีพตรวจสอบนี้ต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะครับ เพราะมันเป็นไปตามวิวัฒนาการตามสภาพแวดล้อม ในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือลดความเสี่ยงและก็การควบคุมภายในของหน่วยงานในกระบวนการที่เราตรวจก็คือภายใต้การบริหารงานโครงการก่อสร้าง ซึ่งมีขั้นตอนตั้งแต่การจัดทำแผนการวางแผนนะครับ การออกแบบนะครับ การดำเนินการก่อสร้าง และก็รวมไปถึง การติดตามผลการก่อสร้างนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เราได้ใช้องค์ความรู้และก็ต้องศึกษาเรียนรู้ตลอดเวลานะครับของการเป็นผู้ตรวจสอบ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือว่าที่เรารู้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้ประสบการณ์จากการที่เราไปตรวจเนี่ยสิ่งที่เขาทำไว้ดีแล้วเนี่ยมาพัฒนาปรับปรุงและก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับกฎระเบียบหรือสัญญาหรือหลักเกณฑ์หรือข้อกำหนดของกปป.ก็คือป้องกันต้องใช้ควบคู่กันไป ก็คือพวกกฎหมายกฎระเบียบทั้งหมดที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม ก็ในเบื้องต้นกรณีประเด็นที่พบเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่น กรณีที่เราพบการก่อสร้างไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการ อันนี้ก็คือจะเป็นพื้นฐานโดยทั่วไปก็เกิดจากการคลาดเคลื่อนในการกำกับดูแลการควบคุมและก็การดำเนินการของผู้รับจ้าง เพราะมันมีหลาย ๆ ส่วน ซึ่งในส่วนนี้ในเบื้องต้นที่เราพบเราก็ให้ข้อเสนอแนะทางผู้คุมงานและก็ทางคณะกรรมการ ที่จะทำการปรับปรุงแก้ไขให้เป็นไปตามแบบรูปรายการ บางส่วนที่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นว่ามันไม่สามารถแก้ไขได้ อันนี้เราก็จะพยายามให้ข้อแนะนำเสนอแนะว่าคุณจะต้องควบคุมกับดูแลอย่าให้มันผิดยกตัวอย่างอย่างเช่นงานส่วนของโครงสร้างเนี่ยถ้ามันผิดแล้วมันแก้ไขยาก สิ่งที่ดีที่สุดก็คือป้องกันไม่ให้มันเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนในเรื่องของระบบที่สำคัญ เพราะมันมีผลกับโครงการนั้นๆ สิ่งที่เขาบกพร่องในเรื่องของจุดอ่อนหรือความเสี่ยงตรงนั้นคืออะไรบ้างหาสาเหตุ แล้วก็แนวทางป้องกันแก้ไข เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผู้งานต้องรู้และเข้าใจแล้วก็ต้องศึกษาในส่วนของแบบรายละเอียดสัญญาที่จะดำเนินการในโครงการนั้นๆทีนี้ประเด็นที่มีความเสี่ยงที่เราไม่อยากเจอก็คือกรณีที่กรรมการตรวจรับแล้วปรากฏว่ามันผิดไม่เป็นไปตามสัญญา อันนี้ มันจะเกิดผลลัพธ์2อย่างก็คือ 1. งานไม่ถูกต้อง อันที่ 2 การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการผิดไปด้วย อันนี้มันจะแก้ไขยาก เพราะว่าถือว่าความผิดสำเร็จแล้ว ถ้ามองในแง่ของกฎหมายก็คือเกิดการละเมิดขึ้นแล้ว ซึ่งก็มีหลาย ๆ โครงการหรือหลาย ๆ ส่วนงานที่ถึงในขั้นตอนนี้ก็ต้องมีการพิจารณาลงโทษทางวินัยและก็ทางปกครองก็อันนี้เราไม่อยากเจอ เพราะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้อง ป้องกันตั้งแต่แรกไม่ให้มันเกิดนะครับก็พูดถึงถ้าเป็นเรื่องของการบริหารบุคคลภายในทีมงานเนี่ยรู้หน้าที่ของตัวเอง รู้บทบาทหน้าที่เอง เราอยู่กันเหมือนครอบครัวนะครับสิ่งที่เราปฏิบัติงานมาแล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไร เราก็จะช่วยกัน แล้วก็ปรึกษาหารือร่วมกัน แล้วก็แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน การบริหารคนก็คือการที่หน่วยรับตรวจมีการประเมินทั้งรายบุคคลประเมินทีม เพราะฉะนั้นไปตรวจสอบหน้างานจะต้องไปดูตรงไหนยังไงก็คือไปด้วยกัน แล้วก็ในการที่เรามีกิจกรรม Morning Talk สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ร่วมกันรวมไปทั้งการพิจารณาความดีความชอบนะครับ อันนั้นก็คือ แต่ละทีมก็คือจะมีการดำเนินการเพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายตามแผนที่กำหนด ก็มองว่าในมุมของการเติบโตน่าจะได้รับการยอมรับและเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น ส่วนของเราก็จะต้องได้รับการประเมินจากผู้ประเมิน ภายนอกองค์กรเราเรียกว่าประเมินผลการดำเนินงานทางด้าน Core Business Enable นะครับรวมไปถึงทั้งหน่วยงานก็คือองค์กรต้องถูกประเมินตรงนี้ด้วยนะครับใช้เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจในการบริหารงานของกพหรือทั้งองค์กรต่างๆ ได้มีการพัฒนาต่อไปนะครับก็มองว่าเป็นประโยชน์ที่ดีกับหน่วยงาน และก็สามารถพาองค์กรไปสู่เป้าหมายได้